สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เอ๋นะคะ อรมณีจันทร์พยากรณ์ค่ะ อันนี้ก็จะมา เอ่อทบทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับดวงคนหน้าตาเด็กกว่าอายุ อ่อนเยาว์ แก่ช้า ดวงคนหน้าเด็ก เอ่อ เป็นยังไงมาดูกันนะคะ ก็สมัยเนี้ยคือในปัจจุบันนี้นะคะ ก็วิวัฒนาการนะคะ ทางด้านนวัตกรรมนะ ครีมใหม่ๆอ่ะออกมาเยอะ รวมไปถึงเอ่อศัลยกรรมพลาสติกอ่ะ มันก็ทำให้พวกดาราเนี่ยดูอ่อนเยาว์เด็กกว่าอายุจริง บางคนอายุ หกสิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังหน้าเด็กหน้าใส อยู่ ดวงคนหน้าเด็กนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นราศีจักรนะคะ ก็ อันนี้วางลัคนาตรงนี้นะคะ ลัคนา อันนี้เป็นเรือนราศีมีนนะคะ เรือนราศีมีนเนี่ย ถ้าเป็นทางโหราศาสตร์ไทยอ่ะ ดาวประจำเรือนอ่ะ คือดาวพฤหัส ดิฉันจะเขียนด้วยเลขปกตินะ แต่ถ้าเป็นทางโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ย เรือนเนี้ย ดาวประจำเรือนเนี้ยคือเนปจูนนะ เนปจูนเนี่ย โพไซดอนเนี่ย สัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้ โพไซดอนตีศูนย์ ถ้าเป็น เอ่อ โหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ย ราศีมีนเนี่ยถูกปกครองด้วยเนปจูน ส่วนราศีกุมเนี่ยถูกปกครองด้วยมฤตยู ดาวมฤตยู อันเนี้ยถูกปกครองด้วยพลูโต นี่คือราศีพิจิก นี่ราศีเมษ พฤษภ เมถุน กรกฎ สิงห์ กันย์ ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม ดวงคนหน้าเด็กนะคะ ก็คือว่าลัคนาเนี่ย ตัวลัคนาเนี่ยนะคะ จะต้องตกตนุค่ะ ก็คือในดวงเกิดนะคะ ก็จะเขียนเป็นอย่างนี้ เนี่ย ดวงเกิด ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ เนี่ย เรือนเนี้ยคือดาว ดาวประจำเรือนตรงเนี้ยคือดาวพฤหัส เนี่ย อย่างเงี้ย โอเค ดวงหน้าเด็ก อันนี้เป็นทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็คือว่าตัวตนุเนี่ย จะต้องตกปุตตะ ก็ตามราศีก็จะมีเพศชายเพศหญิงนะคะ ใน ดวงคนหน้าเด็ก ที่เป็นผู้ชายอ่ะ ที่ดิฉันเคยเห็นก็มีค่ะ อย่างนี้ ตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะ เป็นดาวอังคาร ราศีเมษเนี่ยคือดาวอังคารค่ะ แล้วก็ อันนี้ที่เคยเห็นนะคะ จะเป็นดวงผู้ชายอย่างนี้ มีอีกแบบหนึ่ง มีอีกแบบหนึ่งหน้าเด็กเหมือนกันเคยเห็น ลัคนากุมดาวพุธค่ะ ดาวพุธ ดวง อย่างเงี้ย ลัคกุมพุธเนี่ย เนี่ยหน้าเด็ก อันนี้เคยเห็นนะ เคยเห็น แล้วก็มีอีกคนนึง ลัคนากุมพุธเหมือนกันในพิจิก แต่ว่าลัคนากุมพุธในราศีตุลเนี่ยจะสวยกว่า แล้วยิ่งถ้าเป็นลัคนากุมดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวพุธเนี่ย อย่างเงี้ยมาตรฐานนะ นางงามจักรวาลเลย สวยมากค่ะ ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าได้แบบเนี้ยสวย ราศีอะไรที่ยิ่งแก่ยิ่งสวย ราศีอะไรที่ เอ่อ ยิ่งแก่ ยิ่งดูหน้าเด็ก ไม่ได้เรียนแบบอาจารย์รักเลขานิเทศนะคะ ดิฉันเรียนมาอย่างนี้จริงๆ บางคนอาจจะตกใจว่าทำไมเป็นราศีมังกร คำตอบคือราศีมังกรน่ะ เป็นราศีที่ยิ่งแก่ยิ่งสวยค่ะ ยิ่งแก่ ยิ่งแก่ยิ่งสวย ยิ่งแก่ยิ่งดูเด็ก ทั้งที่จริงดาวราศีมังกรเนี่ยมีดาวเสาร์นะ แต่ดาวเสาร์เนี่ยก็ อ่ะ ดาวเสาร์เนี่ยก็ให้คุณทางมั่นคงยั่งยืนถาวร นาน เนิ่นนาน แก่ เขาเรียกแก่ยาก นานไง ดาวเสาร์นี่เป็นความแบบมั่นคง นาน เมถุนค่ะ แล้วก็ตุล มังกร เมถุน ตุลนะคะ สามราศีเนี้ยยิ่งแก่ยิ่งสวย ดาวเสาร์ค่ะ ประจำ ราศีที่ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะคะ หมายถึงดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์สถิตในเรือน คำว่าราศีเนี่ยคือดาวอาทิตย์สถิตในเรือนนั้นนะคะ ไม่ใช่ลัคนา อย่างอันเนี้ยเรียกลัคนา แต่ราศีที่ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะ อาทิตย์สถิตอยู่ในมังกรค่ะ เนี่ยมังกร เม เมถุน ตุล เนี่ยมังกร เมถุน ตุล แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกลักเมษ อย่างเงี้ยเรียกรัก มังกร ก็ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงกับดิฉันนะคะ ก็ให้ติดต่อมาได้ค่ะ ที่ไลน์นี้ ดิฉันเป็นคนไม่ชอบรับโทรศัพท์มือถือนะคะ ให้ ติดต่อทางไลน์ค่ะ aetarot นะคะ สองสี่ค่ะ ไลน์นี้นะคะ aetarot สองสี่ค่ะ